หนังสือเสียงเรื่องนี้ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ตามกฎหมายแล้ว สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ห้ามมิให้ทำซ้ำ แก้ไข ดัดแปลง หรือกระทำการอื่นใด เพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชน หรือเพื่อหาประโยชน์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นลายลักษณ์อักษร หนังสือเสียงเรื่อง หนึ่งจันทร์กลางใจ เขียนโดย Pasrasaa บทที่ 2 นามบัตรที่หายไป เที่ยงกว่าแล้ว นาฬิกาที่มุมด้านล่างของจอคอมพิวเตอร์บอกอย่างนั้น ยุทธวัฒน์บันทึกงานที่กำลังทำอยู่ หยิบกระเป๋าสตางค์ยัดใส่กระเป๋ากางเกงด้านหลัง คว้าโทรศัพท์เคลื่อนที่มาไว้กับมือก่อนลุกขึ้นเตรียมแหกปากเรียกลูกน้องไปหามื้อกลางวัน แต่แหกปากได้เพียงแค่คำว่าเฮ้ย เมื่อออกจากพาร์ติชันซึ่งกั้นบริเวณโต๊ะทำงานตนไว้ และพบว่าทางชั้นมีแต่ความว่างเปล่า มันออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ทำไมไม่เรียกกันสักแอะ ชายหนุ่มยักไหล่ยังไม่สนใจ เดินตรงไปยังประตูห้องเพื่อจะพบว่ามันไม่สามารถเปิดออกได้ ทั้งที่ฝั่งของตัวล็อกอยู่ทางเขาแท้ๆ คิ้วเข้มๆบนตาสองชั้นหากก็ดูเรียวมากกว่ากว้างขมวดเข้าหากันแน่น มือใหญ่จับลูกบิดประตูไว้ ดึงเขาออกแรงๆ หวังว่าจะเปิดได้ก่อนมันจะหลุดติดมือเขาออกมา แต่เหมือนประตูจะดื้อขนาดหนัก เพราะมันเพียงกระตุกตามมือเขาก่อนจะปิดสนิทลงไปแบบเดิม เป็นอะไรของมันวะ คนถูกขังตบโครมลงไปบนบานประตูพลางพึมพำอย่างหัวเสีย หากทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น พักเดียวเสียงซึ่งส่อเค้าถึงความผิดปกติก็ดังแว่วเข้ามาให้ได้ยิน เหมือนข้างนอกมีใครอยู่ ไม่ใช่แค่คนหรือสองคนเสียด้วย มันต้องเป็นกลุ่มใหญ่ทีเดียวละ ใครเล่นตลกอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ใครอยู่ข้างนอกวะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะโว้ย ไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบรับ นอกจากเสียงพูดคุยข้างนอกซึ่งแว่วมาฟังลุกลี้ลุกลนอย่างไรชอบกล ยุทธวัฒน์แนบหูตัวเองลงกับประตู ได้ยินเสียงอีกฝั่งในระดับที่พอจับใจความได้ เร็วๆไอ้แบงค์ เร็วๆ ป๋าจะออกมาแล้ว จับใจความได้ แถมรู้ด้วยว่าใครพูด ดึงประตูอีกโครมใหญ่พร้อมๆกับตวาดก้อง ไอ้โต้ง เปิดประตูเลยนะมึง เล่นอะไรกันวะ และการกระชากประตูในครั้งนี้ก็ทำให้รู้ว่าที่ประตูไม่สามารถเปิดได้เพราะมีอีกหลายคนดึงไว้ เฮ้ย พวกมึงเล่นอะไรกัน กูหิวข้าวนะโว้ย เดี๋ยวป๋า แป๊บเดียว เดี๋ยวป๋าได้กินแน่ ผู้ใต้บังคับบัญชานามโต้งตะโกนตอบมาว่างั้น นั่นทำให้วิทวัฒน์ยอมยืนนิ่ง หัวเราะฮือๆดูท่าออฟฟิศของไอบริษัทครีเอทีฟดีไซน์ที่มีเขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งนี่ นับวันมันจะบ้าบอขึ้นทุกที โชคยังดีว่าผลงานและผลกำไรก็เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกับความบ้าของพนักงานด้วย ไม่เช่นนั้นต้องมีการปฏิวัติบริษัทครั้งใหญ่เป็นแน่ แต่ก็นั่นล่ะ ถ้าพัทวีเพื่อนสนิทที่ถือตำแหน่งหุ้นส่วนบริษัทนี้ด้วยอีกคนยังคงพอใจกับสถานการณ์แบบนี้อยู่ เขาก็คงไม่คิดจะทำอะไร เพราะในเรื่องการบริหารงานนั้น เขาวางไว้ในมือพัทวีเกือบทั้งหมดแล้วด้วยมั่นใจในความสามารถ ไม่เช่นนั้นบริษัทซึ่งให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับโลก World Wide Web คงไม่ยืนยาวผ่านปีที่ 5 ได้อย่างสวยงามเช่นนี้แน่ๆ อีกอย่างคนจบมาทางด้านไอทีแบบเขา แค่พูดขึ้นมาว่า 4P โดยไม่ต้องขยายความความหมายของมัน หรือคำง่ายๆอย่างบัญชีก็ต้องยกธงขาวถอยร่นไม่เป็นกระบวนแล้ว ไหนจะศัพท์กฎหมายเข้าใจยากพวกนั้นอีกล่ะ จริงๆแล้วพัทวีไม่ได้คล่องเรื่องตัวบทกฎหมายนัก หากโชคยังดีที่ธีริศหุ้นส่วนอีกคนนั้นคล่องเรื่องนี้ชนิดหาตัวจับได้ยาก ซึ่งถ้าไม่คล่องก็คงไม่เรียนจบและคงประกอบอาชีพเป็นตำรวจไม่ได้ อะ ไม่สิ ธีริศกำลังจะเกษียณตัวเองเพื่อไปช่วยธุรกิจทางบ้านนี่นา เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนนัดเจอเนื่องในโอกาสการฉลองวันเกิดล่วงหน้าของเขาก็คงจะได้คุยกัน ความคิดทั้งหลายทั้งปวงของวิทวัฒน์ถึงคราวชะงักลงเมื่อคนอีกฟากของประตูส่งเสียงมา เอาเลยป๊า เปิดประตูได้เลย เฮ้อเฮ้อเปิดได้แล้ว แต่ไม่เปิดเว้ย ไม่หิวแล้วว่ะ กลับไปนั่งทำงานดีกว่า เท่านั้นเสียงประสานที่หาคีย์ไม่เจอของคนหลายๆคนก็ดังขึ้นให้หัวเราะเล่น และบานประตูก็เปิดโผล่ออกทั้งที่เขายังไม่ได้แตะมันเลย วิทวัฒน์เท้าสะเอวหมับเมื่อได้เห็นหน้าตาของคนซึ่งคงจะถูกบังคับให้มาเป็นทับหน้า ออนอิน คนรักของไอแพดหรือพัทวีเพื่อนเขานั่นแหละ น้อยทำมายิ้มประจบ ไม่ต้องมายิ้มเลยไออิน ไม่ใช่ไอแพท ไม่หลงเว้ย รอยยิ้มหายไปจากใบหน้าคนที่คิดจะประจบทันทีเมื่อโดนกระทบถึงตนกับคนรัก ออนอินส่งค้อนไปให้วงโต พูดอย่างฉุนฉุน ปากอย่างนี้อย่าไปกินมันเลยว่ะ เค้กแพงๆน่ะ ไปหาซาลาเปาถูกๆแถวนี้มาเฮ้อะ วิทวัฒน์นิ่งอึ้งไป เริ่มทำท่ากะลิ้มกะเหลี่ยเมื่อพอจะเดาได้ มีเค้กด้วยเหรอ เค้กอะไรเหรอตัวเอง เค้กวันเกิดเขาอะเปล่า ออนอินเบ้หน้าพลางถอยหนีอย่างรับไม่ได้กับท่าทางออดๆของผู้ชายร่างบึกตรงหน้า คนที่เจ้าหล่อนเลือกไปหลบหลังคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพัทวี ทันทีที่ออนอินหลบฉากออกไป คนซึ่งถามหาเค้กวันเกิดก็ได้เห็นว่าพนักงานที่ยืนเรียงหน้ากระดานอยู่นั้นมีพิรุธเพียงใด ไม่ต้องสงสัยนานคำตอบก็เริ่มปรากฏตัวเมื่อแถวเริ่มแตกออก เผยให้เห็นแบงค์พนักงานฝ่ายเว็บดีไซน์ซึ่งหนุ่มแบงค์คงจะทำให้วิทยวัฒน์เกิดอาการพองโตในอกไม่ได้ถ้าไม่ได้มีเค้กก้อนโตในมือความกว้างขวางของหน้าเค้กขนาด5 ปอนด์ทำให้คำว่าสุขสันต์วันเกิดท่านวิทยวัฒน์เด่นดาจนไม่ต้องถามอีกว่าเค้กนี้เพื่อใคร รอยยิ้มกว้างขวางปรากฏบนหน้าวิทยวัฒน์อย่างที่เจ้าตัวไม่คิดห้ามตาเรียวซึ่งมีพื้นที่ด้านกว้างน้อยอยู่แล้วยิ่งยิบหยีเข้าไปอีก ชายหนุ่มเจ้าของเค้กวันเกิดถอดแว่นตาออกเช็ดน้ำตาด้วยท่าทางเสแสร้งประหนึ่งนางงามได้มงกุฎ เดินเข้าไปหาเค้กช้าๆทว่าในทันใดที่เห็นหน้าเค้กชัดเจนกิริยาแดะแด่ก็หายไปเหลือเพียงเสียงหัวเราะดังรั่น ตัวการ์ตูนบนเค้กคือหม้อที่มีตา วงเล็บใส่แว่นอีกต่างหาก จมูกปากมีแขนมีขาแหมน่ารักน่าชังเสียไม่ไกล ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครเป็นต้นคิด ไออิน อินถามพี่แพทแล้วว่าพี่วิทย์จะโกรธไหมพี่แพทว่าพี่วิทย์ไม่โกรธหรอกอินก็ว่าพี่วิทย์ไม่โกรธ อินถึงกล้าแย่เล่นแค่แย่เล่นเองพี่วิทย์ไม่โกรธหรอกเนาะ คำอธิบายซึ่งร่ายยาวสวนมาทันควันกับที่โดนเรียกชื่อทำเอาคนโดนแย่ใส่หัวยังอ่อนใจ หันไปสบตาเพื่อนตนด้วยสายตาประมาณว่าเอ็งทนนางผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงเนี่ยและคนที่เหมือนจะรับรู้ความในของสายตานั่นก็หัวเราะก่อนพูดคล้ายๆจะตัดบทเพื่อเลี่ยงไม่ตอบคำถาม ไป ไปกินข้าวกันเถอะจะได้กลับมากินเค้ก แบงค์เอาลงไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนไป ไปร้านไหนดีวิทย์ จะร้านไหนได้ก็ต้องร้านคุณภาพิมลนั่นละโทรมาจิกตั้งแต่เช้าแล้ว พัทวีพยักหน้าเป็นเชิงรับรู้เมื่อนึกขึ้นมาได้ว่าที่ร้านคุณภาพิมลเคยเกิดเหตุการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับวิทยวัฒน์อย่างไรก็อดแซวไม่ได้ จะโดนหนุ่มออสเตรียชกเอาอีกหรือเปล่าคราวนี้ วิทยวัฒน์หัวเราะฮือๆนึกไปถึงสาเหตุของคำถามนี้และพบว่ามันยังชัดเจนจนน่าแปลกใจ ภาพิมลเป็นเพื่อนคนไทยในจำนวนไม่กี่คนซึ่งเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันเมื่อครั้งได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ ในเวลาไม่กี่ปีสาวน้อยตาคมผมเหยียดตรงก็มัดใจหนุ่มออสเตรียไว้ได้อย่างแน่นหนาจนความห่างไกลไม่อาจขวางกั้น หากก็มีบ้างที่ภาพิมลจะแอบงอนและนอกใจแฟนหนุ่มส่วนคนที่เจ้าหล่อนเอาใจไปให้ก็เป็นเขานี่แหละ อาจเพราะเขากับภาพิมลสนิทสนมกันมากพอจะรู้ความสัมพันธ์ที่มีระหว่างกันนั้นไม่มีทางพัฒนาเกินเลยจนอาจสร้างความลำบากใจให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และไม่นานมานี้เองที่ความสัมพันธ์แบบนั้นได้ถูกฝ่ายหญิงนำมาเป็นเครื่องมือในการพิสูจน์ใจคนรัก มันได้ผลดีเสียด้วย อาการปากแตกกับแผลฟกช้ำตรงหางคิ้วที่ปรากฏให้เห็นอยู่หลายวันอันเกิดจากน้ำมือของคนหึง หนักหนาเอาการสำหรับคนที่ไม่มีส่วนได้แถมมีแต่ส่วนเสีย เพราะต้องเจ็บตัวแบบเขา หากก็คุ้มอยู่บ้างในความรู้สึกเมื่ออีกไม่กี่สัปดาห์นี้งานแต่งงานของภาพิมลจะถูกจัดขึ้นณบ้านเกิดเมืองนอนของฝ่ายชายที่เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปร่วมงานดีหรือไม่ เพราะดูเหมือนพ่อหนุ่มออสเตรียคนนั้นยังไม่ยอมเข้าใจว่าเขากับภาพิมลสนิทกันในฐานะใด เขายังเกรงๆอยู่ว่าถ้าไปปรากฏตัวกลางงานแต่งงานแล้วได้เผชิญหน้ากับเจ้าบ่าวขี้โมโห วงเล็บแถมหมัดหนักเป็นบ้า อาจจะเกิดเหตุกรียุคขึ้น ไม่กับตัวเขาก็คงจะเป็นกับงานมงคลของเพื่อนนั่นแหละ วิทวัฒน์มองหน้าคนแซว พูดอย่างที่คนฟังรู้ดีว่าพูดเล่น แต่เอาจริงแน่ๆ ถ้าโดนอีกคราวนี้จะแย่งยายพามาจริงๆ คอยดูละกัน ขนลุก อ่อนอินเป็นต้องเกิดอาการแบบนี้ทุกที เวลาเห็นการทักทายแบบแก้มแนบแก้ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนกระทำไม่ใช่ฝรั่งหัวแดง แต่เป็นไอพี่วิทย์กับเจ้าของร้านอาหารซึ่งดูยังไงก็เป็นคนไทยคนนี้ หญิงสาวจ้องเขม็งเมื่อผู้หญิงที่เธอรู้เมื่อไม่นานมานี้ว่าชื่อภาพิมล ผละจากวิทวัฒน์ตรงมาหาภัทวี โล่งใจเมื่อทั้งคู่ทำเพียงแค่ทักทายกันเฉยๆ แถมมีคำอธิบายตามมาทันทีที่ภัทวีนั่งลงข้างๆ พี่ไม่ค่อยสนิทกับพาเท่าไหร่ ไม่เหมือนรายนู้น รับรองไม่มีการเอาแก้มแนบแก้มแน่ๆ อ่อนอินมองตามรายนู้น ซึ่งแยกจากกลุ่มเดินตามภาพิมลไปทางด้านในเสียแล้ว ก่อนหันมากระซิบกระซาบถามในสิ่งที่ตนสงสัย คุณพาจะแต่งงานแล้วนี่ อย่างนี้พี่วิทย์ก็อกหักนะสิ ใช่ไหม ภัทวีเกือบหัวเราะกับการคาดเดานั้น หากก็ชะงักไว้ได้ทันควันด้วยครั้นจะต้องมางอนง้อคนเจ้าอารมณ์ ทั้งยังต่อหน้าลูกน้องเกือบทั้งบริษัทแบบนี้ด้วย ยังไงก็ไม่เป็นผลดีแน่ๆ ชายหนุ่มเฉยๆด้วยการแจกเมนูไปรอบๆโต๊ะอยู่ครู่ ก่อนหันมาบอกคนช่างสงสัย ไม่หรอก วิทย์กับพาไม่ได้เป็นคนรักกัน พาจะแต่งงานวิทย์มันก็ดีใจด้วย ดูมันสิ มีอาการคนอกหักซะที่ไหน คนฟังทำหน้าไม่เชื่อ เพราะหลายครั้งที่เธอมาใช้บริการร้านนี้พร้อมวิทวัฒน์ เธอมักจะเห็นความสนิทสนมแบบที่เพื่อนไม่น่ามีให้กันขนาดนั้น แถมบางทีเมื่อเธอกลับ วิทวัฒน์ก็ยังอยู่ยาว เหมือนจะอยู่ยันเช้าเลยด้วยซ้ำ เพราะเคยได้ยินเต็มสองหูว่าพี่ท่านจะค้างคืนที่นี่ แต่เมื่อหันไปมองตามสายตาชี้ชวน เห็นการหัวเราะต่อกับซิก ชนิดที่คนอกหักไม่น่าเสแสร้งทำได้ขนาดนั้นแน่ คนซึ่งไม่ชัวร์ข้อมูลอยู่แล้วก็ยิ่งเสียเซลล์ไปกันใหญ่ ท้ายสุดก็ต้องหันมองหน้าคนรักของตัวด้วยสีหน้าไม่เข้าใจสุดชีวิต พัทวียิ้มน้อยๆ เกือบจะถอนหายใจด้วยซ้ำ รู้ดีว่าออนอินยังแคบเหลือเกินในโลกของความสัมพันธ์แบบชายหญิง เผลอๆถ้าบอกไปแล้วเจ้าหล่อนเกิดรับไม่ได้ขึ้นมา อันดับแรกเลยคนซวยจะต้องเป็นเขา เพราะความหวาดระแวงที่อาจเกิดขึ้น อันดับต่อมาคนซวยจะเป็นวิทวัฒน์โดยรู้ๆกันดีว่าออนอินเก็บอารมณ์และความรู้สึกได้ไม่ดีนัก แต่หากไม่อธิบายเขาก็คงกินอาหารได้ไม่อร่อยแน่ๆ เพราะคนขี้สงสัยก็จะจ้องอยู่แบบนี้ พนันกันร้อยเอาหนึ่งเลย ดังนั้นชายหนุ่มจึงเรียบเรียงความคิดตัวเองอยู่ชั่วครู่ ก่อนอธิบาย หวังใจว่าคนฟังจะยอมรับมันได้ ความสัมพันธ์ของคนเรามันมีหลายระดับนะอิน แถมในแต่ระดับก็ยังแยกได้อีกหลายหมวด อย่างวิทย์กับพาเขาอาจสนิทกันมากกว่าคำว่าเพื่อน แต่ยังไงก็ไม่ใช่ในระดับที่จะเรียกกันว่าคนรัก เหมือนที่อินกับพี่เป็น แบบกิ๊กอะนะ ออนอินขัดขึ้นตามสิ่งที่ตนคิด และคนโดนขัดก็ส่ายหน้า ไม่ใช่ กิ๊กนั่นพี่ว่าเป็นเรื่องไร้สาระของเด็กๆ ฉาบฉวย มักง่าย แต่อย่างของวิทย์กับพา มันผูกพันแล้วก็เข้าใจกัน มันไม่มีเซ็กมาเกี่ยวข้อง มันมีอะไรดีๆอย่างที่ เรียกง่ายๆว่ามันมีความสวยงามอยู่ในตัวของมันเองละกัน แม้ไม่ค่อยเข้าใจนัก ทว่าคนฟังก็พยายามทำหน้าตาว่าฉลาดเต็มที่ หันไปสั่งเมนูต้มข่าไก่ซึ่งกำลังอยากกินอยู่พอดี เหลือบไปมองคนซึ่งเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรักอีกครั้ง ที่สุดก็หันมามองคนซึ่งพูดได้เต็มปาก ยอมรับได้เต็มใจว่าเป็นคนรักของตน แล้วพี่แพทมีหรือเปล่า ไอ้อะไรอะไรที่พี่ว่ามันสวยงามนั่นน่ะ นานปะไล ถ้าได้ซื้อลอตเตอรี่สงสัยจะถูกรางวัลชุดใหญ่ แต่เพราะคาดเดาสถานการณ์ไว้อยู่แล้ว จึงรับมือได้อย่างไม่เสียแต้มแม้แต่นิด ไม่มี อย่างวิทย์กับพาน่ะมันก็ดี แต่อย่างพี่กับอินเนี่ยมันดีที่สุด พี่มีสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว จะต้องไปหาสิ่งที่มันแค่ก็ดีทำไม ออนอินฉีกยิ้มกว้างกับประโยคอันแสนจะถูกใจมากๆนั้น นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นที่สาธารณะจะโดดหอมแก้มคนพูดสักฟอด แต่ทำไปทำมารอยยิ้มชักเริ่มเลือนลง มาเกิดนึกเป็นห่วงคนที่เธอถือว่าเป็นพี่ชายอย่างช่วยไม่ได้ แล้วทำไมพี่วิทย์เขาไม่หาสิ่งที่ดีที่สุดล่ะ ทำไมพี่วิทย์ถึงยังพอใจกับแค่ก็ดี พัทวีหัวเราะ พอจะรู้ว่าเพื่อนรักคนนี้รักอิสระมากพอๆกับรักชีวิต คงยังไม่ผูกมัดตัวเองกับใครภายใน5 ปีนี้แน่ๆ หากก็ต้องยอมรับ เขาเองก็อยากให้วิทยวัฒน์เจอสิ่งที่ดีที่สุด เหมือนที่เขาเจอด้วยเช่นกัน ชายหนุ่มถอนใจสั้นๆ พูดอย่างคาดเดา มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของวิทย์ วันหนึ่งพี่ว่าวิทย์ก็คงจะเจอสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็คงจะหยุดอยู่ตรงนั้น ต้องมีสักวันละ เขาหวังไว้อย่างนั้น วิทวัฒน์ยังนอนลืมตานิ่งอยู่บนเตียงท่ามกลางแสงสลัวของโคมหัวเตียงซึ่งปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม เหลือบมองคนข้างกายที่หลับไปทั้งยังกอดก่ายกันอยู่แล้วต้องถอนใจ แค่ชื่อยังไม่รู้ จะมาหวังให้เธอคนนี้รู้ได้อย่างไรว่าเขากำลังมีเรื่องที่ทำให้อารมณ์ไม่ดีอยู่ ชายหนุ่มค่อยๆกระจบหางร่างนุ่มนิ่มเปลือยเปล่าซึ่งได้คลุกวงในมาแล้วเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เดินไปคว้าผ้าขนหนูซึ่งพาดอยู่บนโซฟามุมห้องมาพันท่อนล่างเอาไว้ กันคดีอนาจารหากมีใครมาเห็นเขายืนรับลมตรงระเบียงในเวลาเกือบๆตีหนึ่งแบบนี้ จริงๆแล้ววันนี้เขาไม่มีแผนจะออกมาร่าเริงนอกบ้านแม้เพียงนิด แต่เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา การได้ฟังแม่บ่นเรื่องพ่อซึ่งทำท่าจะไม่ยอมกลับจากสำนักสงฆ์ยาวนานเป็นชั่วโมงชั่วโมง ก็ทำให้ความอดทนของเขาสิ้นสุดลง ถึงกับลุกออกจากโต๊ะอาหารเสียเฉยๆ ทั้งที่เพิ่งกินข้าวได้เพียงคำสองคำเท่านั้น ปฏิกิริยาแบบนั้นก็ราวกับเป็นการราดน้ำมันลงกองไฟ เพราะแม่หันมาเกรี้ยวกราดใส่เขาอีกคน กระทั่งเขาเลี้ยวรถออกจากบ้านมาแล้ว เสียงแม่ยังดังแวดๆให้ได้ยินอยู่เลย ฮึฮึมีพักจะต้องเอ่ยถึงตอนกลับบ้านอีกที รับรองว่าหูเขาต้องใช้การไม่ได้ไป3 วันแน่ๆเชียว เสียงประตูกระจกเลื่อนเปิด แขนบอบบางที่สอดมาโอบเอว สัมผัสอุ่นวาบตรงแผ่นหลังทำให้ความคิดคำนึงหยุดชะงักลง วิทวัฒน์ยิ้มนิดๆ ตอนหันกลับมาตอบรับร่างเล็กด้วยการกอดรัดแนบแน่น ชนิดสาวน้อยต้องหัวเราะคิก ยกมือยันแผ่นอกขาวใสอย่างที่เธอนึกอิจฉาเอาไว้ ก่อนพูดอย่างฉอเลาะ รู้ตัวหรือเปล่าว่าทำให้ดาตกใจ วิทวัฒน์รู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อดา แต่ยังไม่รู้แน่ว่าเขาไปทำเจ้าหล่อนตกใจเรื่องอะไร หากก็ยิ้มให้เพื่อขอรู้แก่โทษในที พลางกระชับอ้อมกอดให้แน่นหนาเข้าไปอีก ตกใจเรื่องอะไรล่ะคะ ก็ตื่นมาไม่เจอใคร นึกว่าจะโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวซะแล้ว ฮึฮึโดนทิ้ง หรือนอกเหนือไปจากนั้นก็คือ โดนหลอกกินฟรี แล้วไหนจะค่าโรงแรมอีก สมควรอยู่หรอกที่จะต้องตกใจ พี่ก็ไม่ได้ทิ้งน้องดานี่คะ แต่เดี๋ยวพี่ต้องไปแล้ว น้องดาจะอยู่ต่อก็ได้ ห้องอยู่ได้ถึงเที่ยงพรุ่งนี้นี่คะ ผู้หญิงที่วิทวัฒน์เพิ่งรู้ว่าชื่อดา ทำหน้ากระเงากระงอดได้อย่างน่ารัก ปากเล็กเชิดขึ้น แสดงอาการไม่พอใจ ก่อนซบลงบนอกกว้าง ถามคำถามที่ทำให้วิทวัฒน์หนาวเยือก แล้วดาจะได้เจอพี่อีกหรือเปล่าคะ ดาขอเบอร์พี่ไว้ได้ไหม โอ้โอ เขาจำได้ว่าเมื่อคืนก่อนจะร่วมหลับนอนกัน น้องดาคนนี้ไม่มีท่าทางว่าจะเกาะเขาแจแบบนี้นี่นา ต้องได้เจอสิคะ พี่ไปร้านนั้นบ่อยจะตายไป อย่างน้อยก็ตกปีละ2 ครั้งได้ละนา เอาเบอร์น้องดามาให้พี่ดีไหมคะ น้องดาจะได้ไม่เปลืองเงินค่าโทร แล้วเขาก็จะเลือกได้ด้วยว่าจะโทรไปหาน้องดาดีหรือไม่ แถมไม่ต้องเสี่ยงต่อการเปลี่ยนเบอร์ใหม่ให้ยุ่งยาก หากเขาไม่ต้องการติดต่อน้องดาแล้ว วิทวัฒน์ก้มลงกดปลายจมูกตัวเองลงไปกับจมูกเล็กๆที่กำลังย่น เพราะเจ้าของมันกำลังไม่พอใจกับคำตอบเขา เขี่ยไปเขี่ยมาพลางส่งสายตาหวานไปให้น้องดาอยู่พัก เมื่อมีเสียงหัวเราะดังขึ้น ชายหนุ่มก็ไม่พลาดโอกาสที่จะประทับปากตัวเองลงไปบนปากซึ่งกำลังเผยออย่างพอเหมาะพอดี ไม่นานการตอบสนองที่วิทวัฒน์ต้องยอมรับว่ามืออาชีพก็เกิดขึ้น สองร่างซึ่งกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าด้านในห้องอย่างสามัคคีที่สุด กระทั่งได้ทิ้งตัวลงบนเตียงนอน ชายหนุ่มจึงพลิกตัวขึ้นและหยุดฝ่ามือเล็กหักร้อนแรงที่กำลังเคลื่อนไหวไปมาบนตัวเขาได้อย่างถูกจุด โดยการจับมันตรึงกับเตียงนุ่ม ไม่แน่นหนาแต่ก็ไม่มีทางรุกรานเขาได้อีกแน่ๆ พี่ต้องไปแล้วค่ะ วันหลังเราค่อยเจอกันใหม่ดีไหมคะ จบคำคนพูดก็ลุกขึ้น คว้าผ้าเช็ดตัวที่หลุดไปแล้วมาพันรอบเอวไว้ และเดินไปทางห้องน้ำ พร้อมๆกับจับประตูเพื่อก้าวเข้าไป เสียงหวานก็ดังถามมีความหมาย ให้ดาช่วยอาบไหมคะ ฮึๆ ขืนให้ช่วยพี่ก็ไม่ต้องไปไหนกันพอดีสิคะ วิทวัฒน์ยิ้มน้อยๆไปให้ตามสไตล์ก่อนเดินเข้าด้านในไป แม้เห็นว่าน้องดากำลังลุกมาหาก็เถอะ เพราะถ้าเขาไปหาภาพิมลดึกกว่านี้ จะเสี่ยงกับการโดนบ่นหูชาเอาการอยู่ ยิ่งไม่ได้นัดไว้แบบนี้ด้วย แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ที่นั่นก็ยังเป็นหลุมหลบภัยที่ดีที่สุดของเขาเสมอ จะไปหลบบ้านไอ้แพท ก็จะทำให้มันเป็นห่วงแถมต้องมาเทศนาเขาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ทำไปทำมาจะเดือดร้อนแม่มันด้วย ยิ่งบ้านธีริศยิ่งไม่ต้องพูด เพราะกับรายนี้เขาเข้ากับครอบครัวของมันได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก อย่าว่าแต่เขาเลย แม้แต่ธีริศเองก็เถอะ เพราะอย่างนี้เขาจึงต้องคิดหนัก เมื่อวันใดวันหนึ่งซึ่งคงจะมีสักวันที่ภาพิมลต้องย้ายบ้านไปอยู่กับสามี เขาจะยังยึดที่นั่นเป็นหลุมหลบภัยได้อีกหรือเปล่าหนอ ท่าทางจะต้องหาหลุมใหม่เสียแล้วล่ะทีนี้ วิทวัฒน์แต่งตัวอย่างรีบเร่ง พยายามไม่สนใจร่างขาวเปล่าเปลือยซึ่งเอาผ้าห่มปิดส่วนที่ควรปิดไว้ได้อย่างเหมาะเจาะ ราวกับมีช่างภาพฝีมือดีมาจัดไว้ ลมหายใจถูกปล่อยอย่างปลอดโปร่งเมื่อเหลือการกระทำอีกเพียงอย่างเดียว เขาก็จะได้ออกจากห้องนี้แล้ว แบงค์สีเทาถูกดึงออกมา5ใบ ซึ่งทำให้เขาเหลือแบงค์เล็กๆติดกระเป๋าอยู่อีกนิดหน่อยเท่านั้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแวะกดเงินกลางทาง หากเมื่อวางมันไว้ตรงหัวเตียง เสียงตัดพ้อของคนที่กลิ้งตัวมาส่งค้อนให้อย่างมีจริตก็ดังขึ้น ดาไม่ได้ขายตัวนะคะ ชายหนุ่มยิ้มให้ก่อนนั่งลงแนบชิดร่างอุ่นก้มลงไปแทบจะเรียกได้ว่าพูดอยู่กับปากเย้ายวนนั้น พี่รู้ค่ะ คืนระดับน้องดาขายตัวพี่คงไม่มีปัญญาจ่ายแน่ๆอันนี้พี่ให้เป็นค่ารถและเผื่อตอนเช้าน้องดาอยากทานอะไรไงคะ ส่วนค่าห้องเดี๋ยวพี่ออกไปจัดการเองน้องดาไม่ต้องห่วง พี่ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ เดี๋ยวค่ะ เสียงหวานเรียกไว้ก่อนมือบางจะหยิบแบงค์หนึ่งใบออกจากกองอีกมือขวาปากกาซึ่งเสียบอยู่กับกระเป๋าเสื้อของคู่สนทนาจดตัวเลขหลายหลักที่วิทวัฒน์ดูออกว่านั่นคือเบอร์โทรศัพท์มือถือลงไป ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่แต่ชายหนุ่มก็รับมาด้วยสีหน้าชื่นบานท้ายสุดก็ได้ออกจากห้องนั้นอย่างใจอยากนึกดีใจอยู่ไม่น้อยว่าเรื่องระหว่างเขากับน้องดาจบง่ายกว่าที่คิดไว้ เพราะเพียงแวะซื้อกาแฟกระป๋องที่ร้านสะดวกซื้อเขาก็ได้หยอดแบงค์พันแบงค์นั้นลงกล่องบริจาคสำหรับเด็กน้อยผู้ยากไร้แล้ว หวังว่าผลบุญครั้งนี้คงทำให้เขาไม่เป็นหมันตลอดชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติไหนสาธุ และถ้าวิทวัฒน์รู้ตัวว่าโดนผู้หญิงตัวเล็กๆหักเหลี่ยมอย่างไร บางทีคำอธิษฐานของเขาอาจเปลี่ยนไปบ้างกระมัง ยาดามองชายหนุ่มลับสายตาไปจากห้องด้วยดวงตารู้เท่าทัน เธอพลาดเองที่ทำท่าอยากติดต่อกับเขาก่อน นั่นทำให้ผู้ชายคนนั้นไหวตัวติดปีกติดหางบินหนีในบัดดล แต่ยิ่งเขาปฏิเสธเธอนุ่มนวลอย่างที่ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนักยิ่งทำให้เธอประทับใจความใจกว้างเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆตั้งแต่เขาผูกสัมพันธ์กับเธอในผับเล็กๆแห่งนั้นจนมาจบลงในโรงแรมนี้ ไหนจะแบงค์พัน5 ใบซึ่งถือว่ามากเอาการหากเทียบกับระดับราคาปกติ และอาจถือว่าน้อยหากเทียบกับราคาที่เธอใช้กับพวกเศรษฐีตัณหากลับซึ่งนานๆจะมีหลงมาสักทีแต่ก็นั่นแหละเธอไม่ได้ตกลงราคากับคนคนนี้ไว้ก่อนเพราะไม่ได้แสดงตัวว่าเธอเป็นผู้หญิงอย่างว่าและถ้าเป็นคนทั่วไปก็แทบไม่ต้องหวังอะไรด้วยซ้ำเผลอๆมีการทิ้งให้เธอจ่ายค่าที่พักเองอีกต่างหาก เหนืออื่นใดที่ทำให้เธออมยิ้มพลางหัวเราะคิกคักราวกับคนบ้าก็คือ ทักษะเรื่องบนเตียงของ คุณวิทวัฒน์เจริญจิรเกียรติ ยาดาหัวเราะให้กับกระดาษแผ่นเล็กในมือที่ได้มาอย่างที่เจ้าของคงไม่รู้ตัว เพราะตอนนั้นเขาอยู่ในห้องน้ำ ถึงแม้จะตรวจสอบก็คงรู้ได้ยากเพราะเท่าที่ดูจำนวนนามบัตรในกล่องบรรจุสีเงินเรียบหรูกล่องนั้นยังคงเต็มแน่น หายไปมากกว่านี้อีกสัก3 ใบก็คงไม่มีทางรู้ด้วยซ้ำ หญิงสาวไล่กวาดสายตาอ่านข้อมูลแม้ไม่มีเบอร์โทรศัพท์มือถือแต่แค่เบอร์ที่ทำงานกับตำแหน่งที่ตั้งของบริษัทก็เพียงพอแล้ว ว้าว เป็นระดับ manager เสียด้วยแฮะ เอาไว้ว่างๆเข้าไปสำรวจเว็บไซต์ที่ให้ไว้ในนามบัตรดูดีกว่า อย่างน้อยหากรู้ว่าบริษัทชื่อแปลกๆนี้มีขนาดใหญ่แค่ไหน ระดับเงินเดือนของคุณวิทยวัฒน์คนนี้ก็คงเดาได้ไม่ยาก นั่นคงจะทำให้เธอตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าควรกระชับความสัมพันธ์กับเขาหรือไม่ แต่จะว่าไปตอนนี้ เธอเองก็ประทับใจเขาอยู่ไม่น้อยแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ